แต่ใครไม่เป็นไม่รู้ คือเขาเห็นสภาพเราแล้วแบบไปทำเถอะ มาเถอะค่ะ ห้าสิบแปด แล้ว อย่ารอเวลานะคะ คิ้วตก หนังตาตกหมดเลย ขนตาเนี่ยค่ะ มันแยงตา ใช้ชีวิตลำบาก และน้ำตามันก็คอยจะไหล แรกๆก็โอตาสองชั้นเราสวย แต่ด้วยวัยหรืออายุคือมันตกอะค่ะ รุ่นนี้แล้วมันมันไม่ใช่ศัลยกรรมเพื่อความสวยงาม อันนั้นอาจจะเป็นผลพลอยได้ แต่ปัญหาจริงๆคือสุขภาพค่ะ มีตังค์แต่ตามองอย่างนี้ก็มันมันไม่ใช่ คิดไม่ปิดที่มาพบคุณหมอ ตอนนี้เราโอเค เรายิ้มได้ การมองเห็นเราชัดเจนขึ้น เราจะมองซ้ายมองขวา ไม่มีการมาบดบังอะลูกสาวค่ะ หาให้ เขาก็พามาเลยค่ะ เขาบอกว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แม่ คุณหมอให้เราเล่าปัญหาให้ฟังก่อน แล้วคุณหมอก็บอกว่าปัญหาจริงๆเรามีอย่างนี้นะคะ โอ้โห มันตรงเป๊ะเลยอะ แนะนำเลยค่ะ มานะคะ